เปิดศักราชใหม่ ฉลองตรุษจีน ปีกระต่ายมหามงคล เซ็นทรัล ผนึกกำลัง The Great Power of Synergy ทั้งศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ ทุ่มงบ สามร้อย ล้านบาทในแคมเปญ The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบสาม ขานรับนักท่องเที่ยวไทยกลับมา top form ยืนหนึ่งแลนด์มาร์คแห่งการฉลองที่ดีที่สุดทั่วประเทศครบครัน จับจ่าย ไหว้ กิน เที่ยว รวม magnet สร้าง spending mood จับกลุ่มกำลังซื้อสูงและคนรุ่นใหม่ ผนึกกำลังศูนย์ ห้าง อัดโปรแรง สร้าง double impact พร้อมขานรับภาครัฐ ร่วมในโครงการช็อปดีมีคืน กระตุ้นจับจ่าย ดึงดูดนักท่องเที่ยว คาดสร้างเงินสะพัดตลอดแคมเปญกว่า หกพัน ล้านบาท ดึง traffic เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศ ดึงดูดนักท่องเที่ยว จำนวนลูกค้าต่างชาติ และยอดขายจากนักท่องเที่ยวเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม ห้างเซ็นทรัลทุกสาขาพบกับกิจกรรม Lucky เอ อาร์ Snap ด้วยการเทรน เอ อาร์ มาสร้างโมเมนต์แห่งความสุข เพื่อฉลองเทศกาลตรุษจีน ให้คุณได้สนุกกับคาแรคเตอร์ของกระต่ายแสนน่ารัก ที่จะโผล่ออกมาให้คุณได้ถ่ายรูป ร่วมเฟรมแชร์ ลงโซเชียล และเพลิดเพลิน พร้อมกิจกรรมพิเศษมากมาย ตรุษจีนปีนี้มีความสุขในการจับจ่ายไหว้กินเที่ยว ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต ธนิสา รายงาน